สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อยู่กับผม NONTAWAT ANUN นะครับ
และคอยเจอแน่ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้จะมารีวิว MV เพลง I Fine นะครับผม
ไอไฟ
ซึ่งเพลงนี้คือมีผมกับน้อง THARIK และก็ทุกๆคนนะครับ ช่วยทำให้มันเป็นเพลงนี้ขึ้นมา ซึ่งพวกเราพยายามกันมากนะครับผม อยากให้ทุกคนลองไปฟังดูนะครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงแนวคันทรีฟังสบายๆ แต่ก็แอบจิกกัดความรักอยู่นะครับก็คือเกี่ยวกับคนรักที่ เขาทิ้งเราไป แต่ว่าอยู่ดีเขาก็กลับมา
อืม
ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ฟังกันเลยครับผม
ทำสีมูดออกมา
โห ดูน้องหลาน อือหือ
คนที่แสดงนางเอกชื่อน้องกันตานะครับ น้องเขาน่ารักมากเลย
เธอก็มาด้วยท่าที่อ่อนหวานและก็พูดจาเธอแทนเพ้อเธอ
โยโย่บท
ว่าไม่คิดถึงกันบ้างเลยหรอ กลับมาหาฉันได้ไหม
ไอ้ปาล์มเล่นนอกบท
เมื่อก่อนนั้นอ้อนวอนให้เธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเธอคงต้องไปมาวันนี้มันคงไม่ง่าย หรอกเธอ
เท่เท่จัด
ตอนนั้นที่เธอทิ้งไปพอเธอไปมีใครเธอบอกว่าฉันดีไปฉันไม่เข้าใจแต่ตอนนี้
production ดีมากเลยนะ
เธอ กลับมา ฉันทำไม
love scene
หรือเธอต้องการคนที่น่าสนใจสรุปว่าเขาเป็นไงคงทำเธอร้องไห้ตอนนี้ เธอ กลับมาเพื่อเรียกร้องอะไร
<laughs> คนใหม่โทรมานะ
เยี่ยม
เอื้อมละเอื้อมละ
ถ้าเธอไม่เสียใจจะกลับมาไหม
mood and tone ดีมากเลยนะ
เธอคงคิดถึงฉันเป็นคนสุดท้ายเหมือนเธอเห็นฉันเป็นแค่ของตา
น้องกันตาตัวจริงตัวเล็กแล้วก็น่ารักมากเลยนะ
ยใช่ไหม เมื่อก่อนนั้นอ้อนวอนให้เธออยู่ทั้ง
นี่มาคนใหม่
ที่รู้ว่าเธอคงต้องไป
พระเอก MV ตัวจริง
มาวันนี้มันคงไม่ง่าย หรอกเธอ ตอนนั้นที่เธอทิ้งไปพอเธอไปมีใครเธอบอกว่าฉันดีไปฉันไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ เธอ กลับมาฉันทำไม หรือเธอต้องการคนที่น่าสนใจสรุปว่าเขาเป็นไงคงทำเธอร้องไห้ตอนนี้ เธอ
หน้าเขาแบบ
กลับมาเพื่อเรียกร้องอะไร
ใช่ไหม
หน้าแบบอีกแล้วเหรอวะ
อื้อหือ เสียงสูง
อ้าว
<laughs> อันนี้ผมได้ออกกล้องด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวกระทืบอย่างเดียว เออ flashback flashback
อื้อหือ
ปาล์มเล่นนอกบท
เมื่อก่อนนั้นอ้อนวอนให้เธออยู่
จะโดนเหยียบไหมเนี่ย โอ้โหคือแต่ละคู่นี่คือใกล้ๆหน้าน้องหมดเลย
<laughs>
อื้อหือ
พยายามนะตอนถ่ายคือพยายามให้เหยียบ
ตอนที่เธอทิ้งไปเธอไปมีใครเธอบอกว่าฉันดีไป
<laughs> ครับไฟ
ปล่อยปลอม
ตอนนี้
นี่
เอ๊ะ
พลอยโผล่มาหน่อยดิ
กลับมา ฉันทำไม เธอต้องการคนที่น่าสนใจไอ้ฝ่ายตรงนั้นเป็นไงคงทำเธอร้องไห้ตอนนี้ เธอ กลับมา
ดีกันนะ เนี่ย หน้าโคตรเหวอเลยกู ลุ้นลุ้นลุ้น มันต้องอย่างนั้นครับ กลับมาทำไมครับ
ดีมากเนาะ
กลับมาทำไมครับ ฉากนี้คือตบจริงและนี่คือเสียงจริงนะครับ
ชอบน้องที่เป็นบาร์เทนเดอร์
เอ๊ะ มี Easter egg นะ ฟังดีๆ นี่ จบไปแล้วนะครับกับเพลง I Fine นะครับผม ซึ่งเพลงนี้ผมกับน้องปาล์ม THARIK นะครับ ช่วยกันแต่งขึ้นมา คือโจทย์ของน้องคือน้องอยากได้เพลงที่มันเป็นแนวแบบแนวของตัวเองก็คือเป็นแนวคันทรีผสมแบบร็อก แล้วก็คืออยากพูดถึงกับความรักที่มันแบบ คืออยู่ดีเขากลับมาเขาแบบหักอกเราไปแล้วก็กลับมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ โจทย์มันค่อนข้างยากนะ แต่วันนั้นอ่ะจะบอกว่า ทุกอย่างมันราบรื่นได้ก็เพราะน้ำเก๊กฮวยครับ
มันกลายเป็นว่าเอาความรู้สึกจริงๆมาแต่งหรือเปล่า
ไม่
สิ่งที่เคยเจอหรือเปล่า
ก็มีบางส่วนบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นเพลงนี้ก็คือทุกคนช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับ ทั้ง MV Production การ mix เสียงทุกคนที่ให้คำแนะนำแล้วน้องเก่งมาก ปาล์มมันเก่งมากครับผม ก็คืออยากจะให้ทุกคนติดตาม น้องปาล์ม THARIK ด้วยนะครับผม
สนับสนุนน้องด้วยนะคะ
สนับสนุนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เพลงไอไฟนะครับ มีทั้งเพลงแทนเขาและเพลงอื่นๆในช่องน้องกดไปกดติดตามลิงก์ หรือว่าไปกดติดตามช่อง YouTube TikTok น้องได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดู reaction พวกเรานะครับผม ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
และเธอต้องการคนที่น่าสนใจไอ้ฝ่ายตัวนั้น
เล่นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
วู้